อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่
ตัดใส่สวิง
โอ้ ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้เรามาวางอวนกุ้งกันที่ทะเลนะคะไม่ได้มาวางนานมากแล้วนะ
สวัสดีครับ
มาวันนี้มาก็มาช้าน้ำขึ้นเยอะมากแล้วด้วยนะเดี๋ยวไปลุ้นกันจ้าว่าจะได้กุ้งหรือเปล่า
เยอะ
ฮะนะโอ
ตักกลางว่า
้ <laughs> ต้องตักข้างล่างวันนี้ ตัวไม่ใหญ่ ฮะนะฮะนะโอ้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  กุ้งขาวกุ้งขาวปลาแข็งเหรอลุง
เพื่อมันเล่นนี่นะนี่เลยละ นี่เลยละ
โอ้ได้นะ อีกจ้าอีกจ้าอีกจ้าโอ้ อุ้ยจ้าโอ้กุ้งขาววันนี้กุ้งขาวตัวไม่ใหญ่เอ้าดีดออก
เยอะนะ
ใกล้จะมืดแล้วด้วยมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่โม่เป็นตัวเล็กนั่นนะ
โอ้กุ้งขาวกุ้งขาวโอ้
โอ้มันตักผมนั่นนะ
นั่นนั่นนั่นข้างหลังข้างหลัง
กำลังคุย
โอ้ได้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหน อุ้ยได้ได้ อีกจ้าอีกจ้าอีกจ้า โอ้ได้นะ โอ้มองไม่ค่อยเห็นนะน้ำมันขุ่น
เด็ดลมเนี่ยมันเลยไม่โดนมันเลยไม่เห็น
อีกจ้า โอ้พอได้ตัก
นะ
โอ้ยอีกจ้าอีกจ้าได้ไหมลุง
มาด้วย
ได้จ้าได้ทั้งกุ้งได้ทั้งถุง
เก็บกุ้งไปปนตรงกุ้งแล้ว
เก็บขยะไปด้วยจ้า โอ้
น้อยอ่ะ
กุ้งปลาแข็ง
ยกขึ้นเอาเลย ช่วงตัวมันรู้สึกตัวเลยนะ
นั่นนั่นนั่นโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่
ตักใส่สวิง้
โอ ตัวใหญ่มากจ้ะ
โอ้โอ้ตรงนี้นะครับเร็ว
เดี๋ยวมันจะกระโดดออกนะ
เลี้ยง หาปลากระดูกตัว
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่จ้ะ ตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วย เอาตัวใหญ่มาก่อนลูก ใส่สวิงใส่สวิงเออไม่ใช่
โอ้โอ้นี่แล้ว
เทใส่ถังไหมลูก
เดี๋ยวจะไปได้ก่อนเดี๋ยว
อุ้ยแชบ๊วยนะตัวใหญ่นะลุงนะ
ไม่
หางแดงปัดเลย
เจ็บโอ้ยตรงกลาง โอ้แต่นิ่มๆอยู่เลยอ่ะ
นะ
เยอะ ตัวเล็กพี่
ตัวเล็กเยอะ <laughs> ติดอวนอยู่ทั้งนั้นเลยนะ กุ้งขาวบ้างกุ้งเปลือกแข็งบ้างนะ นี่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  โอ้นู่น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  นู่นลุงลุงลุงด้านหน้า โอ้
อันนี้ไม่ต้องตัก เยอะนานๆมาที่นะ
อุ้ยดีดออกไปเลยเดี๋ยว
กุ้ง
กุ้งจ้ะกุ้งจ้ะ กุ้งเงาได้ไหมลุง
เฮ้ยได้
นั่นไง นั่นไง นี่นี่ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ได้ อุ้ย
ได้ตัวได้ตัว ตัวเลยซ้ำเลยตรงนี้เดี๋ยว โอ้ผล โอ้ ปลาโอเค ก็แล้วนี่ละ
เอาเร็ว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 ข้างหน้าอีกตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ โหมืดแล้วนะ
เอาที่นี่กุ้งแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่จ้า ระวังลุงระวังมันออกเอาใส่หัวใส่อันนี้ไหมที่ใส่ ผลงานวันนี้ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยนะคะนี่ กุ้งก็ได้พอใช้ได้นะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ